เยอะแยะเลยค่ะ อันนี้ก็เอามาปลูกได้ประมาณสองปีได้มั้ง ก็หมั่นตัดมันนะคะ นี่มันก็จะมี ลูกมันไม่ใหญ่แต่มันหวาน หวานอร่อยรสชาติดีค่ะ เยอะแยะเลย อันนี้จะหวาน อุ้ย ปึ๊บ เห็นไหมคะทุกคน เพียบเลยจ้า ว้าว นี่ โคนต้นก็มี หลังฝนตกนะคะ สดชื่นมาก ได้เยอะแล้วค่ะ นี่ต้นนี้ก็มีนะคะ ปึ๊บ โอ้ ละอองฝน ปึ๊บ กินสดก็ได้นะคะ อร่อย ต้มน้ำก็แช่เย็นก็ชื่นใจอยู่นะ ใบของมันแม่แฟนบอกว่าเอาไปผัดน้ำมันหอย อร่อยอะ่ะ ก็ยังไม่เคยลองนะคะ ตรงนี้ อึ๊บ อุ๊ย เยอะแล้ว ปึ๊บ เยอะแยะไปหมดเลยอ่ะ โหยรอบไปหมดเลยนะคะ ปึ๊บ อยู่เหลืออีกหลายต้นเลยนะคะ ที่ยังเก็บไม่หมด เดี๋ยวค่อยๆเก็บไปเนาะ อืม อุ้ยแมลง